วันนี้นะก็เป็นวันสบายๆวันอาทิตย์นะ ขอพักสักวันแล้วกันลงคลิปทุกวันเลย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เด็กๆเล่นเกมอะไรกันเสียงดังอีกแล้ว
เสียงดังวุ่นวาย
เออ
ทำอะไร
อะไรอีกแล้ว
ไปดูไอ้อาร์ตดิมันเป็นเรื่องมันไม่รู้อ่ะ
เล่นเกมเหรอ
เกมไหมอ่ะ
ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นเกมรู้รู้รู้
อะไร อะไรวะ อะไรอีกวะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะ
อ่านเป็นไร
เฮ้ยพี่เมื่อกี้เห็นงูด้วยพี่
เอาเอาเอาเล่นเกมจนหลอนแล้ว
เออมันเลื่อนหน้าผมเลยอ่ะ
เป็นไร
ไอ้งูพี่
งูอยู่ไหน
เออเมื่อกี้มันเลื่อยผ่านหน้าผมไปเลย
เฮ้ยไอตัวไหนไอตัวเดิมกับอาทิตย์ที่แล้วเปล่า
ใช่พี่ตัวที่อยู่บนฟ้าพี่
มาเลยค่อยๆลงค่อยๆลง
เฮ้ย มันหายไปเป็นอาทิตย์แล้วนะเรานึกว่ามันออกจากบ้านไปแล้วนะ
ผมไม่รู้กันพี่เมื่อกี้มันโผล่หน้าผมเฉยเลยอะ
เฮ้ย มีปะ
ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีเฮ้ยยังไง
เฮ้ยอะไร เฮ้ยนั่นไงงู เฮ้ยพี่เบิร์ดระวัง
ไอ้งูงู
อะไรวะ
งู
เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะน่ะ
อะไรวะนะ
พี่เบิร์ดมาดูดิ
นี่ นี่มัน คาบงูนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ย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 เอามาดูกันสิข้ามงูแล้วโยนทิ้งอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันลอกคราบในห้องเลยเหรอ
เออดิ
แสดงว่ามันต้องอยู่ในห้องอะดิพี่
ใช่โอ้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะมาดูนะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยยาวนะเนี่ย งั้นเราก็ต้องหาแล้วนะอ่ะ
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ไปไปหากันหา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 กันเด็กๆระวังด้วยนะ
อยู่ใต้นี้ป่ะ
อย่าหาไม้เคลียร์
หาดิหาดิพี่เบิร์ตอาร์ตไม่หา
ผมกลัวพี่
อะไรอะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยทำไมมีหนูอยู่บนเตียงวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่า งูมันมากินหนู